อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 จะได้มาดวลกับโรนัลโดหรือไม่ เช็คเรทต้นสังกัดใหม่เมสซี่ รัฐบาลซาอุดิอาระเบียตกเป็นข่าว พร้อมเสนอค่าจ้างที่เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่แห่งวงการลูกหนัง เพื่อดึงเลโอเนลเมสซี่กองหน้าปารีสแซงต์แชร์แมงให้ย้ายมาค้าแข้งที่แดนเศรษฐีน้ำมันในฤดูกาลหน้า เมสซี่วัย 35 เตรียมย้ายออกจากถิ่นปาร์คเดอแปรงเมื่อหมดสัญญาในซัมเมอร์นี้ ขณะที่ PSG ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีแผนต่อสัญญากับดาวเตะอาร์เจนตินแต่อย่างใด รัฐบาลซาอุดิอาระเบียเล็งคว้าเมสซี่มาสร้างความฮือฮาในลีก พร้อมทุ่มเงินค่าเหนื่อยให้สูงถึงปีละ 320 ล้านปอนด์ มากกว่าที่คริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าของอัลนาเซอร์ได้รับอยู่ปีละ 165 ล้านปอนด์ ขณะที่บริษัทรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษก็ตอบรับกระแสข่าวดังกล่าว โดยยกให้สโมสรในลีกซาอุเป็นเต็ง2ที่จะได้เมสซี่ไปร่วมทัพหลังจบฤดูกาลนี้ที่อัตราต่อรอง 5-4 เป็นรองแค่บาร์เซโลนาอดีตต้นสังกัดเท่านั้น ทุ่มดุไม่เกรงใจโด ซาอุควักหมื่นล้าน ดึงเมสซี่ค้าแข้ง เดลี่เทเลกราฟประโคมข่าวใหญ่ว่ารัฐบาลซาอุดิอาระเบีย พร้อมเสนอค่าแรงที่เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่แห่งวงการฟุตบอล เพื่อฉุดเลโอเนลเมสซี่ซุปตาปารีสแซงต์แชร์แมงให้ย้ายมาค้าแข้งในซาอุดิโปรลีกในซีซั่นหน้า หลังสตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินกำลังจะหมดสัญญากับแชมป์ลีกเอิง เมสซี่วัย 35 เตรียมย้ายออกจากถิ่นปาร์คเดอแปรงในซัมเมอร์นี้ เนื่องจากหมดสัญญากับทีมเงินถังของลีกฝรั่งเศส ขณะที่ Sky Sports แฉว่า PSG ไม่มีแผนต่อสัญญากับเมสซี่แต่อย่างใด ต่อการเป็นอิสระหลังจบซีซั่นนี้ เมสซี่ซึ่งถูกต้นสังกัดในลีกเอิงลงโทษแบนนาน 2 สัปดาห์ ข้อหาเดินทางไปซาอุดิอาระเบียโดยไม่รับอนุญาต สามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัว ล่าสุดเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม เทเลกราฟตีแผ่ว่ารัฐบาลของซาอุดิอาระเบียพร้อมคว้าเมสซี่มาร่วมสร้างความฮือฮาในลีกของพวกเขา ด้วยการทุ่มค่าแรงให้กับเมสซี่เป็นประวัติศาสตร์สูงถึงปีละ 320 ล้านปอนด์หรือ 13,740 ล้านบาท มากกว่าที่คริสเตียโนโรนัลโดหัวหอกทีมชาติโปรตุเกสลงน้ำหมึกกับอัลนาเซอร์ไปจนถึงปี 2025 แลกกับการได้ค่าแรงปีละ 165 ล้านปอนด์หรือ 7,085 ล้านบาทชนิดที่เทียบกันไม่ได้ ทั้งนี้แม้อาจจะยังไม่ชัดเจนว่าเมสซี่จะลงเอยกับสโมสรใด แต่เชื่อกันว่าอัลฮิลาลมีโอกาสได้เข้าร่วมทัพมากที่สุด เนื่องจากตกเป็นข่าวกับดาวยิงอาร์เจนตินมาระยะหนึ่งแล้ว โดยก่อนหน้านี้พวกเขากระหายเซ็นสัญญากับ CR7 เช่นเดียวกับอัลนัสเซอร์ แต่ในเวลานั้นพวกเขาถูกแบนห้ามเสริมทัพ โดยบทลงโทษดังกล่าวจะหมดอายุลงหลังจบซีซั่นนี้ จึงเป็นการเปิดทางให้สโมสรสามารถเจรจากับเป้าหมายคนสำคัญได้ สำหรับเมสซี่รับทรัพย์จากซาอุดิอาระเบียเอาไหมครับ สำหรับเมสซี่รับทรัพย์จากรัฐบาลซาอุดิอาระเบียตั้งแต่ปีก่อนแล้ว หลังเซ็นสัญญาเป็นทูตการท่องเที่ยว แลกกับการมีรายได้เข้ากระเป๋าปีละ 25 ล้านปอนด์และราว 1,073 ล้านบาท โรมาโน่ร่วมยืนยันเมสซี่ลา PSG หลังจบซีซั่น เลโอเนลเมสซี่จะแยกทางกับ PSG หลังจบฤดูกาลนี้แน่นอนแล้ว โดยเป็นที่เชื่อกันว่าฮอร์เคเมสซี่พ่อของเขาได้แจ้งกับต้นสังกัดให้ทราบถึงการตัดสินใจดังกล่าวเมื่อเดือนที่แล้ว ตามรายงานจากฟาบิโซโรมาโน่เปิดเผยว่าไม่มีข้อสงสัยเลยว่าเมสซี่จะย้ายออกจากสโมสรดังแห่งลีกเอิงเมื่อจบฤดูกาล เป็นที่เข้าใจว่าพ่อของเขาได้บอกกับ PSG ว่ามีการตัดสินใจเมื่อเดือนที่แล้ว เนื่องด้วยโปรเจกต์นี่คือจุดแตกหักสุดท้ายตามที่โรมาโน่รายงาน หลังจากที่เมสซี่ถูกสโมสรสั่งแบนเป็นเวลานาน 2 สัปดาห์ หลังเดินทางไปซาอุดิอาระเบียโดยไม่ได้รับอนุญาต เรื่องดังกล่าวคาดว่าทำให้ความสัมพันธ์ของเมสซี่กับสโมสรตึงเครียด แต่โรมาโน่เปิดเผยว่าอันที่จริง การตัดสินใจที่จะออกจากสโมสรเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนที่แล้ว เมสซี่ถ่ายภาพกับอันโตเนลล่าภรรยาของเขาระหว่างอยู่ที่ซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเขาได้วางแผนการไปที่นั่นล่วงหน้าสำหรับความมุ่งมั่นทางการค้าอย่างหนึ่งของเขาในฐานะทูตการท่องเที่ยว